คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชุดที่ 7 ดอเอะดอเด็ด ดอเออมอเดิม ดอเอือดอเดือด ดอเอือนอเดือน ดอไอได ตออกบอตบ ตออมอตอม ตออะตะ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบ ตออะตะ กอโอนอโกน ตะโกน ตออูตูไม้เอกตู่ ตออูดอตูด ตอเอียนอเตียน ตอแอกอแตก ตอแองอแตง ตอแอะแตะ ตอโอโตไม้โทโต้ ถออากอถาก ถออายอถายไม้เอกถ่าย ถออำถำไม้โทถ้ำ ถอเอียงอเถียง